อ่ะไปนะ ลองสตาร์ทมึงครับเป็นไง เร่งเล็กน้อยนะครับเทื่อแรก เออรถขบูนต้องมีแหน่จังหน่อย ถ้าอยู่แล้วก็อยู่เลยล่ะบัดนี้ อากาศเริ่มเปลี่ยนนะเครื่องมันเย็น <laughs> อุ่นเครื่องจังหน่อยครับรถขบู เห็นไหมเครื่อง นิ่มบ่พ่อใหญ่ นิ่มเลยเนาะ ลองขี่เข้าไปเถียงเลยพ่อใหญ่ขี่ไปเถียงเลย ได้นิ่งว่าวันนี้ รถขบูก็ธรรมดาละมันปรับได้ดอกปรับให้มันเร่งขึ้นได้ได้ผมปรับให้ก็ได้ไหม มันคอยปวดนี่ปรับจุดหน่อย โอเคบัดนี้ เออเป็นไงวะเครื่องนิ่มเลยเหรอไง เออ ไอ้เป้าเขาคิดว่าไงเป้า กินน้ำกัน ถือใจป่ะแม่ถือใจป่ะ
นิ่มบ่นิ่มบ่นิ่มก็สิเอาคือกันแน่นี่ก็ได้
นิ่ม นี่แม่ครับนี่สร้างไหนเด้อเนี่ย ว่าแม่นรถออกศูนย์หมดเลยเนี่ยไม่ก็ออกศูนย์เพราะมาจากโรงงานเลย เยี่ยมเลยครับ
คือเห็นคือรถวัยรุ่นแต่ว่าเสียงดัง
บ่เสียงเดิมมันนะครับนี่